สวัสดีทุกท่านค่ะ ต่ายไปเจอคลิปใน TikTok มานะคะ แล้วพอได้ดูแล้วก็เกิดความประทับใจอยากจะมาเล่าให้กับทุกท่านได้ฟังกันค่ะ วันนี้เป็นเรื่องราวการเดินทางของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติคนหนึ่งค่ะ ที่ชื่อว่าจูเลีย เธอเดินทางมาท่องเที่ยวที่ประเทศไทย แล้วก็มีโอกาสไปเยือนในสถานที่ที่สวยงามที่สุดของเชียงราย นั่นก็คือวัดร่องขุนหรือที่เขาเรียกกันว่า White Temple นั่นเองค่ะ ทันทีที่จูเลียมาถึงนะคะ เธอก็อดตื่นเต้นไม่ได้ค่ะ เพราะภาพแรกที่เธอเห็นคือวัดสีขาวสว่างไสว เธอบอกว่าที่นี่สวยงามราวกับสวรรค์เลยค่ะ ตัวอาคารประดับด้วยลวดลายวิจิตรการตา เวลาที่แสงแดดส่องกระทบนะ ก็ยิ่งทำให้ทั้งวัดนั้นเปล่งประกายระยิบระยับค่ะ แล้วจูเลียเนี่ยก็ยกกล้องขึ้นมาแล้วก็ถ่ายคลิปพูดทันทีค่ะ เธอบอกว่าโอ้โห นี่มันเหมือนหลุดเข้ามาในอีกโลกหนึ่งเลยนะตั้งแต่แรกแล้วนะคะ เธอก็ซื้อตั๋วเข้ามาชมในราคา หนึ่งร้อย บาท ซึ่งเธอบอกว่าเป็นราคาสำหรับชาวต่างชาติ และที่หน้าตั๋วนะคะ ก็ตีพิมพ์รูปของวัดร่องขุนอย่างสวยงามค่ะ พอเธอเดินเข้าประตูที่เขียนว่าสำหรับชาวต่างชาติ ความตื่นเต้นของเธอก็ยิ่งเพิ่มขึ้นค่ะ เพราะเธอรู้ดีว่าผู้คนจากทั่วโลกต่างหลั่งไหลเข้ามาที่นี่ เพื่อชื่นชมความงามของที่นี่ค่ะหลังจากนั้นนะคะ จูเลียก็ได้ถ่ายคลิปไปเรื่อยๆนะคะ เธอบอกว่าก่อนที่จะเข้าไปในตัวอาคารวัดเนี่ย สิ่งที่ทำให้เธอทึ่งมากๆก็คือการเดินข้ามสะพานที่เต็มไปด้วยรูปปั้นมือที่ยื่นขึ้นมาจากพื้นค่ะ เสมือนเป็นสัญลักษณ์ของการก้าวข้ามจากโลกมนุษย์ไปสู่แดนสวรรค์นะคะ คือในคำพูดมันอาจจะแปลเหมือนกับประมาณว่าเหมือนผ่านโลกนรกไปสู่โลกสวรรค์ประมาณนี้นะคะ พอเธอได้เดินผ่านสะพานนั้น เธอก็ยิ้มกว้างพร้อมกับถ่ายเซลฟี่อย่างมีความสุขค่ะและอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่เธอคาดไม่ถึงเลยนั่นก็คือห้องน้ำของวัดร่องขุนค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะ ฟังไม่ผิดเลยนะ จูเลียบอกว่าห้องน้ำที่วัดร่องขุนเป็นห้องน้ำที่สวยที่สุดที่เธอเคยเจอมาในชีวิตเลย เพราะว่ามันถูกสร้างขึ้นอย่างหรูหราเป็นอาคารสีทอง ดูเหมือนพระราชวังย่อมๆมากกว่าจะเป็นห้องน้ำแบบธรรมดาธรรมดานะคะ เธอก็อดไม่ได้ค่ะ หยิบกล้องขึ้นมาแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้ เธอทึ่งกับความใส่ใจในทุกๆรายละเอียดของที่นี่จริงๆค่ะ ตลอดทั้งทริปที่เธอมาที่วัดร่องขุนแห่งนี้นะคะ เธอก็ได้บอกเล่าประสบการณ์ของตัวเองมากมายนะ และไม่ใช่แค่ที่วัด ไม่ใช่แค่ที่ห้องน้ำนะคะ หลังจากนั้นเธอก็ไปที่ร้านอาหารค่ะ ปรากฏว่าเธอไปเจอร้านอาหารแห่งหนึ่งค่ะ เป็นคาเฟ่นะคะ ที่เขาเนี่ยเอาโต๊ะมาตั้งท่ามกลางสระน้ำซึ่งในสระน้ำก็เต็มไปด้วยปลาค่ะ เธอก็มีการให้อาหารปลา เธอก็ได้ชมวิวชมบรรยากาศ ซึ่งเธอทึ่งมากๆนะคะ และอีกครั้งหนึ่งค่ะ ที่ทำให้จูเลียต้องยกกล้องขึ้นมาถ่ายอีกก็คือห้องน้ำค่ะทุกคน ห้องน้ำของที่นี่นะคะ มันเต็มไปด้วยกระจก ซึ่งกระจกนั้นก็ เอ่อมีปลา อยู่นะคะมันเป็นเหมือนตู้ปลาขนาดใหญ่เลย
Oh my gosh, this is the toilet. <gasps> Oh.
เธอบอกว่า โอ้โห ที่นี่มันสุดยอดมากๆ มันว้าวมากๆจริงๆค่ะ หลังจากที่จูเลียได้เผยแพร่คลิปนี้ลงไปใน TikTok นะคะ ก็มีคนมาคอมเมนต์เยอะมากๆค่ะทุกคน เดี๋ยวต่ายจะพาไปดูคอมเมนต์ของชาวต่างชาตินะคะว่าเขารู้สึกอย่างไรกับบรรยากาศที่จูเลียได้ถ่ายให้กับชาวต่างชาติได้เห็นนะคะ โดยที่คอมเมนต์แรกนะคะ ก็จะเป็นคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องของสถานที่ที่อยู่ในวัดร่องขุนก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ คนนี้เขาก็มาถามค่ะว่า where are you in Thailand นะคะ ก็มีคนมาตอบให้นะคะ บอกว่าวัดร่องขุน Northern Thailand เชียงราย Province นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ต่อมานะคะ เขาได้บอกว่า you should start a series of best toilet in Thailand girls it beautiful making me want to go just for the toilet คือคุณควรจะเริ่มทำซีรีส์นะ เกี่ยวกับสิ่งที่ดีที่สุดในประเทศไทยนะ มันสวยงามมากๆเลยจริงๆ ฉันเองก็อยากจะไปเหมือนกัน อยากจะไปเห็นห้องน้ำสวยๆแบบนี้ค่ะ และสำหรับความคิดความเห็นต่อมานะคะ เขาก็ได้บอกว่านี่มันคือสวรรค์ชัดๆค่ะ ความคิดเห็นต่อมาจากชาวต่างชาติอีกเช่นเดียวกันค่ะ เขาบอกว่า wow amazing Thailand welcome to Thailand land of smile นะคะ นี่อาจจะเป็นคอมเมนต์ของคนไทยก็ได้นะคะ อ่า แล้วก็คอมเมนต์ต่อมานะคะ เขาก็ได้บอกด้วยนะคะ บอกว่า It's a very amazing and magnificent bathroom นะคะ ซึ่งแปลได้นะคะว่า โอ้โห ห้องน้ำนี้เป็นห้องน้ำที่มหัศจรรย์และอลังการมากๆค่ะ คอมเมนต์ต่อมานะคะ เขาบอกว่า toilet oh gosh หมายถึงนี่ห้องน้ำเหรอ โอ้โห โอ้พระเจ้าแบบนี้เลยค่ะ สำหรับความคิดเห็นต่อมานะคะ เขาก็บอกด้วยนะว่า เชียงราย rocks นะคะ หมายความว่าโอ้เชียงรายนั้นสุดยอดไปเลยค่ะ ไม่ได้แปลว่าเชียงรายหินนะคะ หมายถึงแบบสุดยอดมากๆประมาณนี้ค่ะ ต่อมาจะพามาดูความคิดความเห็นนะคะ ในช่วงที่จูเลียนั้นได้เดินทางไปที่คาร์ฟคาเฟ่นะคะ ก็คือเป็นร้านอาหารที่มีปลาคาร์ฟนั่นเองค่ะ โดยที่ความคิดเห็นแรกนี้นะคะ เขาบอกว่า Carp Cafe in เชียงใหม่ I spot it by chance amazing place the toilet is a new addition I went in June นี่ค่ะ เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ก็แปลได้ว่า Carp Cafe เนี่ยอยู่ที่เชียงใหม่ ฉันเคยไปมาแล้วด้วยความบังเอิญ มัน Amazing มากๆ แล้วก็ห้องน้ำเนี่ยเป็นส่วนที่ทำเพิ่มหรือเปล่านะคะ เพราะว่าตอนที่ฉันไปเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย ประมาณว่าเขายังไม่เห็นประมาณนั้นนะคะ นี่ค่ะ คอมเมนต์นี้ก็บอกว่า where is this I'm I'm in Thailand and would love to go น่าจะเป็นชาวต่างชาติที่อยู่ในประเทศไทยแล้วก็อยากจะไปค่ะ นี่ค่ะ คนไทยยังบอกว่าคนไทยเองยังอึ้งเลยค่ะ ต้องตามแล้วนี่นะคะ อ่า มีแต่คนถามเลยนะ where is this นะคะ ครับคาเฟ่ in เชียงใหม่นะคะนี่คอมเมนต์ชาวต่างชาตินะคะ เขาก็บอกว่า and why you are in the toilet someone scuba diving go swimming by <laughs> นะคะ ก็เป็นกับคำแซวๆอะค่ะทุกคน คำแซวๆประมาณว่า ในขณะที่คุณกำลังอยู่ในห้องน้ำนะคะ อาจจะมีนักดำน้ำโผล่มาก็ได้นะคะ อ่า แล้วก็ความคิดเห็นต่อมานะคะนี่ค่ะ I had to read a comments to find out where it is. Can you please write down where are you in your travel vlog ก็คือช่วยบอกหน่อยได้ไหมว่ามันคือที่ไหน ฉันต้องเข้ามาอ่านคอมเมนต์เพื่อที่จะดูว่ามันคือที่ไหน คือเขาสนใจมากจริงๆประมาณนั้นนะคะ นี่ค่ะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ เขาก็บอกว่าที่นี่มันคือที่ไหนหรอ ฉันอยากไปบ้างจัง และความคิดเห็นต่อมาเขาก็แบบแซวๆนะคะ เขาบอกว่า do they have fish in menu มีเมนูปลาอยู่ด้วยหรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะคะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เขาก็ถามว่า did you go by yourself นะคะ จูเลียก็มาตอบค่ะ บอกว่า yes นะคะ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ เขาก็ได้เขียนเอาไว้นะคะว่า can you start writing where the food place are in Thailand and the restaurant name or how are we supposed to know ก็คือช่วยเขียนรายละเอียดหน่อยได้ไหมเกี่ยวกับอาหารต่างๆในในประเทศไทยหรือร้านอาหารหรือชื่อร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเขาอยากรู้จริงๆค่ะ อ่านะคะโหชาวต่างชาติก็คอมเมนต์เยอะเลยทีเดียวนะคะ I would be in that toilet for hours โอ้โหฉันต้องใช้เวลาอยู่ในห้องน้ำนี้เป็นชั่วโมงแน่ๆเลย คือห้องน้ำมันสวยมากๆนะคะ Look fantastic นะคะโหดูน่าตื่นเต้นมากๆ Oh my god this is insane โอ้โหนี่มันบ้าไปแล้วนะคะ คือเขาก็ทึ่งมากๆเลยละค่ะทุกคน และบางคอมเมนต์เขาก็บอกว่าฉันเห็นคลิปของจูเลียแล้วฉันก็อยากเดินทางมาประเทศไทยบ้างนะคะ และสำหรับคอมเมนต์ต่อมานะคะเขาก็บอกว่าขอบคุณที่เล่ารายละเอียดให้เราได้เห็นภาพและบรรยากาศประเทศไทยนั้นน่าท่องเที่ยวจริงๆ และสำหรับคอมเมนต์นี้ค่ะได้อ่านแล้วก็ว้าวมากๆเลยนะคะเขาบอกว่า ฉันได้เดินทางมายังประเทศไทยเพราะฉันได้เห็นคลิปของคุณเมื่อ สองสาม วันก่อน โอ้โห พอมาแล้วฉันก็รู้สึกว่าที่ประเทศไทยจังหวัดเชียงรายนั้นสวยมากๆ มีคนดูคลิปของคุณจูเลียแล้วก็เดินทางตามคุณจูเลียเหมือนตามรอยคุณจูเลียประมาณนี้ค่ะ โอ้โห สุดยอดเลยนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ แล้วก็คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันต้องใช้เวลาถึงสามสัปดาห์ในการเที่ยวที่ประเทศไทยก็คือเหมือนกับประมาณว่ามีหลายที่ที่เขาจะต้องแวะไปเที่ยวไปชมประมาณนี้นะคะ เอาละค่ะ เขาก็บอกว่า Carp Cafe is located in หางดง District เชียงใหม่ Province Thailand คนนี้เขาก็มาบอกด้วยนะคะว่า Carp Cafe เนี่ยอยู่ที่เชียงใหม่นะ สำหรับคอมเมนต์ต่อมาค่ะ คอมเมนต์นี้โอ้โหเขียนไว้ดีเลยทีเดียวค่ะ เขาบอกว่า Thailand นั้น is a paradise country นะคะ เป็นเมืองของสวรรค์จริงๆ เป็นเมืองศิวิไลจริงๆ แล้วเขาก็เขียนต่อท้ายด้วยนะคะว่า I went to Thailand about three years ago. I love Thai people. Thai people is very kind. Food is very well. ก็คือเขาเดินทางมาที่ประเทศไทยเมื่อ สาม ปีก่อนค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าคนไทยนั้นเป็นคนที่จิตใจดีมากๆ อาหารก็อร่อยมากๆด้วยค่ะ นี่แหละค่ะทุกคนต่ายได้ไปเจอคลิปนี้มานะคะ เห็นแล้วก็น่ารักจริงๆ ประทับใจมากๆ ก็เลยเอามาฝากทุกท่านนะคะ เพื่อนๆคิดเห็นกันว่าอย่างไรนะคะ ที่คลิปนี้ได้เผยแพร่ออกมานะ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าทำให้ชาวต่างชาตินั้นว้าวมากๆ แม้แต่กระทั่งคนไทยก็ว้าวไปตามๆกันค่ะ และนี่นะคะก็คือช่อง TikTok ของคุณจูเลียเคนะคะ ใครที่อยากไปดูคลิปเต็มๆ ก็สามารถเข้าไปดูในช่อง TikTok ของเธอได้เลยค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณคลิปดีๆจากคุณจูเลียเคด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ